สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ที่รักทุกคน อาจารย์ปุ๊กพูดตรงๆเรื่องศัลยกรรมนะคะ วันนี้ก็ มาไลฟ์สดให้ความรู้ดีๆ เหมือนเดิมนะคะ ก็อาจารย์ปุ๊กก็เป็นที่ปรึกษาประจำโรงพยาบาล Jewelry Plastic Surgery นะคะ ตอนนี้ก็ทำงานที่โรงพยาบาลครบปีที่ สิบสาม ปีนี้เป็นปีที่ สิบสาม นะคะ แล้วก็ดูแลเคสคนไข้มาประมาณ สี่ถึงห้าพัน เคสแล้วนะ แอดมินต่ายเช็คเสียงให้พี่หน่อยนะ
อืม
ระหว่างที่แอดมินต่ายเช็คเสียงเราก็จะใส่ช่องทางการติดต่อนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจ มีคำถามเกี่ยวกับการทำศัลยกรรม ไม่จำเป็นต้องเป็นศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลีนะ เป็นความรู้ศัลยกรรมองค์รวม คุณสามารถติดต่ออาจารย์ปุ๊กได้ที่บ้านเขียว โอเคไหมคะ สอบถามคำถามได้ โอเคป่ะ อาจารย์ยินดีตอบคำถามด้วยหัวใจ เพราะว่าอาจารย์ อยากจะให้ความรู้ที่ถูกต้องส่งไปถึงสังคมไทย เพราะตอนนี้สังคมไทยเนี่ยมีความรู้ที่ผิดเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมค่อนข้างเยอะ โอเคไหมคะ ก็ เพจเพจนี้อาจารย์ตั้งมาเนี่ยก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้สาวๆ มีมีพลังใจในการ แล้วก็หนุ่มๆด้วยมีพลังใจในการพัฒนาตัวเอง แต่ไลฟ์นี้โดยเฉพาะจะเป็นไลฟ์ที่เรามาให้เกี่ยวกับความรู้ด้านการทำศัลยกรรมโดยเฉพาะ โดยไม่ไม่แบ่งแยกสัญชาติ ไม่แบ่งแยกเพศ ไม่แบ่งแยกทุกอย่าง เต็มใจเพื่อที่จะมาให้ล้วนๆ ใครที่มีคำถามก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ เพราะว่าคอมเมนต์ของคุณเนี่ยบางทีอาจจะคำถามอาจจะตรงใจกับเพื่อนบางคน อาจารย์ก็จะตอบคำถามกลางไลฟ์สดนี้เลย โอเคไหมคะ อ่า โอเคค่ะ โอเค แล้วก็ เอ่อ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตคุยระหว่างที่รอคนเข้ามาในไลฟ์นะคะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า อากาศที่ประเทศเกาหลีเธอ ตัวเธอโคตรร้อนเลย ร้อนแบบร้อนเหมือนอยู่ไทย แต่ว่าเธอก็อย่าได้เกรงกลัว ใครที่อยากมาเที่ยวเกาหลีก็คือเตรียมเสื้อมาเหมือนที่เมืองไทย โอเคป่ะ แล้วก็มันเป็นข้อดีอยู่อย่าง เพราะว่าสาวๆเกาหลีเนี่ยเขาเป็นชาติที่แต่งตัวหน้าร้อนไม่เก่ง เขาจะเขาจะไม่สวยในหน้าร้อน แต่เขาจะสวยในหน้าแบบหน้าออทัมหรือหน้าแบบว่าเอ่อหน้าหนาว เพราะว่าเขาจะแต่งตัวเก่ง แต่ถ้าเกิดว่าหน้าร้อนเขาแต่งตัวแบบไม่ได้สับปะรดเลยอะโอเคป่ะ คือไม่เก่งเลยอะแอดมินต่ายคิดเหมือนกันป่ะ ไม่เก่งเลยอะเดินบนท้องถนนฉันไม่เห็นใครสวยเลยอะคือหมายถึงการแต่งตัวหน้าหน้าเขาสวย
ไม่แต่ว่า เราเข้าใจเขานะเพราะว่า
แต่ว่าหมายถึงการแต่งตัวเขาไม่เก่ง
ไม่ใช่เราเข้าใจนะเพราะซีไซน์เสื้อผ้าที่ขายที่เนี่ย
ใช่
ในประเทศเกาหลีอะมันไม่สวยเท่าเมืองไทย
ไม่สวยเลย แฟชั่นหน้าร้อนไม่สวยเท่าเมืองไทยดังนั้นอ่ะ เธอมาที่เกาหลีอ่ะอย่าน้อยใจว่ามาหน้าร้อนแล้วจะไม่ดี มันมีข้อดีอยู่อย่าง คือเธอจะแต่งตัวแล้วก็สวยโดดเด่น โอเคป่ะ เพราะว่าสาวไทยเนี่ยจะเป็นประเทศที่ mix and match ในหน้าร้อนได้ดี เพราะว่าประเทศเราเป็นเมืองร้อน แต่ในขณะที่
เอาเสื้อผ้ามาจากไทยนะอย่าซื้อที่นี่
ใช่เอาเสื้อผ้ามาจากไทยอย่าหวังมาซื้อเอาดาบหน้า เพราะว่าเสื้อผ้าที่เนี่ยหน้าร้อนอ่ะ ไม่สวยเลย ไม่ได้เรื่องเลย ดูไม่จืด โอเคป่ะ เธอจะต้องใช้เสื้อผ้าของของของเมืองไทย เอามาแล้วเธอแต่งแล้วเธอจะเฉิดฉายมาก อ่า แล้วมันจะทำให้เธอดูโดดเด่นแล้วก็สวย โอเคไหมหน้าร้อนจะเป็นหน้าที่สาวไทยสวยที่สุด ไม่ว่าจะเมคอัพทุกอย่างเราจะเมคอัพได้ดี ถูกไหมเพราะเราเพราะเราเคยชินกับหน้าร้อนของเราอยู่แล้ว สวัสดีค่ะคุณปลายแก้ว เดี๋ยวเดือนหน้าพบกันนะคะ จุ๊บจุ๊บดีใจจังเลยค่ะที่ได้พบคุณปลายแก้วนะคะคิดถึงเสมอ
ปลายฉันจะพาเธอไปเที่ยวอืม
ใช่ ไปเอ้ยแต่รอบนี้มันมากับแฟน
ก็พาแฟนไปด้วยว้าเอาแฟน
พาแฟนไปด้วยได้ป่ะปายหรือว่าหรือว่าไม่ได้
เอาแฟนเอาแฟนเอาแฟนไว้ในโรงแรมไป
ได้ป่ะได้ป่ะปายตอนนี้พี่โสดแล้วนะพี่ไม่มีแฟนแล้วนะพี่พาปายไปเที่ยวได้โอเคป่ะพาไปได้ตลอดจะจะตีหนึ่งตีสองตีสาม
เอาแล้วก่อนหน้านี้ไม่โสดเหรอ
ก่อนหน้านี้เหรอสด
โอ้โห
สดสดตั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 ดโอออกตัดตัดเอาโอออกโอเคป่ะ ก็สำหรับไลฟ์นะคะของอาจารย์ก็จะมาพบกันในอ่าอาจารย์จะพยายามมาสัปดาห์ละหนึ่งครั้งตอนแรกส่วนใหญ่อาจารย์จะมาในวันเสาร์ใช่ป่ะแต่ตอนนี้อาจารย์ย้ายแล้วอาจารย์ย้ายมาเป็นวันธรรมดาเพราะว่าวันเสาร์เนี่ยอาจารย์ก็คิดว่าอาจารย์จะต้องมีภารกิจปฏิบัติการเนาะอาจารย์ก็จะแบบว่าเปลี่ยนเป็นวันที่เรา สามารถที่จะมาไลฟ์ได้ก็จะมาไลฟ์ในเวลายามเย็นแบบนี้นะคะโดยอาจารย์จะ ส่ง ข้อความไปว่าอาจารย์จะไลฟ์วันไหนล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันในบ้านฟ้านะคะ
จริงๆเป็นข้อดีของคนดูนะเพราะว่าเพราะว่าคนดูอาจจะน้อยในวันธรรมดาแล้วคุณอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ได้ของรางวัลนะ
ใช่ ใช่ค่ะก็เป็นข้อดีข้อข้อดีข้อหนึ่งก็คือจะทำให้ของรางวัลที่เรามีในทุกๆไลฟ์เนี่ยมัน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 ง่ายขึ้นในการได้รับนะคะก็สำหรับไลฟ์นะคะอาจารย์ก็จะมาในบ้านดำก่อนบ้านดำก็คือชื่อชื่อเดียวกันเลยนะคะอชื่อเหมือนบ้านฟ้าคืออจุดปุ๊กเว้นวรรคพูดตรงๆเรื่องศัลยกรรมอาจารย์จะมาสอนแต่งหน้าสอนทำผมแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็จะมาหลังจากแต่งเสร็จก็จะมาไลฟ์สดให้ความรู้ด้านการทำศัลยกรรมที่บ้านฟ้าแล้วก็บ้านแดงค่ะ สวัสดีค่ะชุดนี้ขับสีผิวอุ้ย thank you มากเลยอะพี่ปุ๊กหนูไม่เคยมีชุดนี้เลยค่ะส่วนใหญ่หนูจะใส่เป็นชุดไม่ไม่เคยมีไม่ค่อยได้ใส่สีน้ำเงินแต่ชุดที่พี่ปุ๊กซื้อให้อะที่ซื้อให้หนูอะสวยมากเลยค่ะมันเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันเออเนี่ยค่ะก็ก็โอเคค่ะใส่แล้วก็รู้สึกว่าดูดีค่ะขับผิวด้วยอ่าอย่างที่พี่ปุ๊กบอกสำหรับเอ่อวันนี้นะคะ ก็ท้ายไลฟ์นะถ้าใครที่อยู่ ด้วยกันไปจนถึงอีกยี่สิบนาทีถัดไปเพราะว่าไลฟ์เนื้อหาในวันนี้อาจารย์จะกระชับให้สั้นเนาะก็คือถ้าใครอยู่ถึงอีกยี่สิบนาทีถัดไปเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้ของรางวัลตัวนี้ค่ะ ของรางวัลตัวนี้ก็คือเป็นของรางวัลที่ยังไม่แตกในสัปดาห์ที่แล้วนะ เอ่อก็คือเป็นโลชั่นน้ำหอมซึ่งโลชั่นน้ำหอมเนี่ยแอดมินต่ายอยากได้มากเพราะว่าแอดมินต่ายได้กลิ่นกายของอาจารย์ปุ๊กแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทาน้ำหอมมันหอมขนาดนี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่น้ำหอมนะมันเป็นโลชั่นน้ำหอมซึ่งคุณสามารถใช้ได้ตอนทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นแต่ส่วนใหญ่อาจารย์ปุ๊กจะเลือกใช้ตอนเย็นนะเพราะว่าตอนเย็นเนี่ยเวลาเราทาแล้วเนี่ยแล้วเวลาเราออกมาจากห้องน้ำเนี่ย คนรอบข้างอาจารย์จะทักผู้ชายจะทักเลยว่าทำไมเนื้อเราหอมจังเลยทำไมเราหอมโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำหอมแต่จริงๆแล้วเคล็ดลับของอาจารย์ก็คือใช้ตัวนี้ค่ะโอเคไหมชโลมเข้าไปทางล่างเลยแล้วก็จะเหมาะกับหน้าร้อนของเมืองไทยแล้วก็เหมาะกับหน้าร้อนของเกาหลีเพราะมันไม่เหนอะไม่เหนอะหนะจนเกินไปคุณจะชอบโลชั่นตัวนี้ค่ะถ้าคุณได้ใช้กติกาง่ายๆนะอาจารย์จะแจกแจกฟรีๆเลยไม่ได้ขายโอเคไหมคะเอ่อสำหรับคนที่ตอบคำถามถูกต้องเป็นท่านแรกโอเคไหมแล้วก็ แชร์ให้อาจารย์สองครั้ง แชร์ไลฟ์นี้ให้อาจารย์สองครั้งแชร์ได้เลยนะคะกดแชร์ห่างกันแม้เพียงหนึ่งนาทีเราก็ให้นะโอเคไหมคะ หลังจากแชร์เสร็จแล้วห่างกันเพียงหนึ่งนาที capture หน้าจอแชร์มานะคะแล้วก็ส่งมาทาง inbox ของอาจารย์นะถ้าแล้วก็ถ้าส่งมาปุ๊บคุณคุณตอบคำถามถูกต้องเป็นท่านแรกอาจารย์จะให้คุณเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าดีมากเพราะว่ามันเป็นตัวที่อาจารย์ใช้อยู่เป็นประจำเนาะ <coughs> อ่ะทีนี้เราก็จะมาเข้าเนื้อหาในไลฟ์เนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนื้อหาของเราในไลฟ์นี้ก่อนเข้าเนื้อหาเนี่ยอาจารย์ขอขออนุญาตสอบถามก่อนที่รักทุกคนคุณเคยไหมว่า เออเวลาเรามาทำศัลยกรรมที่ที่เกาหลีหรือที่ประเทศไทยก็ตามอ่ะ เราคิดว่าทุกคนต้องมี reference เนาะ ส่วนใหญ่จะมี reference ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ แอดมินต่ายมี reference ป่ะ
ไม่ได้มีเป็นหน้าคนแต่มีเป็นแบบแบบสมมติแบบตาที่เราชอบ
อ่าโอเคโอเคอย่างนั้นก็ถือว่ามีอย่างตัวอาจารย์อ่ะอาจารย์ก็เป็นคนมี reference นะ ย้อนไปเมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้วที่อาจารย์มาทำศัลยกรรมที่เกาหลีครั้งแรกอ่ะ อาจารย์มี reference นะ อยากรู้ไหมว่า reference ของอาจารย์คือใคร อยากรู้ไหม ให้ดู reference ของอาจารย์คือคนนี้คนที่ทุกคนอาจจะคิดไม่ถึง เออใครเกิดทันบ้างวะ ใครเกิดทันบ้าง เห็นยัง
ยังไม่เห็น
reference ของอาจารย์คือคนนี้ พอพอพอจะได้ไหม
อ๋อ
พอจะได้ไหมพอจะได้ไหม
เธอก็หน้าเหมือนเธออยู่นะ
เออพอจะได้ไหม
ได้
เออ reference ของอาจารย์คือคนนี้
ทำไมอะไม่ชอบคนนี้หรอ
คือ <coughs> อ่าเอางี้
องค์หญิงกำมารอใช่ไหม
ใช่ใช่องค์หญิงกำมารอใครเกิดทันก็จะรู้ ถามว่าชอบคนนี้ไหมชอบอยู่แล้วในใจอ่ะแต่ไม่ได้ชอบที่สุดไม่ได้คิดว่าคนนี้สวยที่สุดในโลก โอเคป่ะแต่เดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกเป็นคนนี้ทำไมถึงเลือกคนนี้
แต่อาจารย์เลือกเล็บถูกนะแต่มาทางเดียวกัน
อ่ะแต่ออกมาแล้วเมื่อกี้เทียบหน้าเราใช้ได้ป่ะ
อืม
โอเคป่ะ <coughs> คือทุกคนเข้าใจเนาะเออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเลือกคนนี้มันต้องมีเหตุเหตุการณ์ แล้วทุกคนอะที่มาทำศัลยกรรมตอนนี้ใครมี reference บ้างว่าหน้าเหมือนดาราคนไหนช่วยช่วยพิมพ์มาให้อาจารย์หน่อยได้ไหมอย่างเช่นพี่อ้ามหรืออะไรอย่างเงี้ยพิมพ์มาให้อาจารย์หน่อยว่าคุณอยากได้ ref เหมือนไหนหรือว่าเหมือนวอนยองอะไรเงี้ยมีมีไหมมีไหมมีใครไหมที่มี reference ว่ากูอยากหน้าเหมือนคนนี้กูทำศัลยกรรมกูอยากหน้าเหมือนคนนี้ช่วยพิมพ์มาให้อาจารย์หน่อย
แอดมินอยากได้เหมือนวอนยองแต่ว่าดูแล้วไปคนละทางทำไม่ได้
อ่าโอเคพิมพ์มาได้เลยนะอาจารย์อยากรู้พิมพ์มาได้เลยพิมพ์มาได้เลยขอบคุณค่ะบอกที่บอกอาจารย์สวยกว่าจุ๊บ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 รักมากเลยรักมากเลยคุณเลนรักมากเลยที่บอกอาจารย์สวยกว่านะขอบคุณมาก
เธอถ้าฉันทำศัลยกรรมอีกครั้งฉันจะเอาเล็บเป็นหน้าลิซ่า
อ่าลิซ่าใช่ไหม ทีเนี้ย ต้องบอกเลยว่า การทำศัลยกรรมเนี่ย แล้วคุณจะออกมาหน้าเหมือน reference เนี่ย หรือเหมือนดาราที่คุณโปรดปรานเนี่ย มากหรือน้อยเพียงใดเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสี่องค์ประกอบนี้ คือตามชื่อไลฟ์เลยว่า อยากทำศัลยกรรมแล้วหน้าเหมือนดารา reference ต้องทำยังไง อย่าพลาดสี่องค์ประกอบนี้ โอเคไหมคะ คือคุณเข้าใจไหมว่าไลฟ์ในนี้มันมีประโยชน์มาก ดังนั้นคุณต้องแชร์ให้เพื่อนคุณนะ เพื่อนที่กำลังจะเตรียม reference เพื่อทำการผ่าตัดเนี่ย เพื่อเขาจะได้เตรียม reference ที่ถูกต้องเหมาะสมกับเขา และเขาจะได้รู้สึกว่าการทำศัลยกรรมครั้งนี้มัน fulfill ช่องว่างในใจของเขา เพราะบางทีอ่ะเตรียม ref มาแต่ออกแม่งผ่าออกมาแล้วแม่งแบบคนละกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเลยอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย กูไม่ถูกใจ โอเคป่ะ และดังนั้นคุณจะไม่รู้สึกพอใจกับมัน โอเคไหมการทำศัลยกรรมอ่ะ บางทีอ่ะสวย สวยขึ้น แต่มันไม่ตรงกับความความคาดหวังของคนไข้อ่ะ มันก็ไม่ success คุณเข้าใจไหมดังนั้นอ่ะไลฟ์ไลฟ์เนี้ย คุณแชร์ไปเถอะ คุณจะได้บุญ เพราะเพื่อนของคุณที่กำลังเดินทางมาทำศัลยกรรมเนี่ย เขาจะได้รู้ว่ากูต้องเตรียม ref ยังไงวะ ให้มันออกมาแล้วอ่ะ ผลลัพธ์การทำศัลยกรรมมันเป็นไปตามที่คาด โอเคป่ะ ไม่ไม่ไม่ผิดคาด เพราะบางคนนะทำศัลยกรรมออกมาสวย แต่มันไม่มันไม่ชอบอ่ะ มันก็ไม่ผ่านถูกไหมคะเออเพราะเราทำศัลยกรรมเราทำมาเพื่อตัวเองเนอะเราไม่ได้ทำให้คนอื่นมองว่าเราสวยแต่สวยขึ้น แต่เรามองว่าเออเราเราอยากจะทำศัลยกรรมเพื่อสนองนี้ตัวเองถูกไหมคะ อ่าโอเค เอาล่ะ ก้าวเข้าสู่ไลฟ์ของเรานะคะสี่องค์ประกอบที่จะต้องมีหากคุณต้องการทำศัลยกรรมแล้วหน้าเหมือนดาราใน reference องค์ประกอบที่หนึ่งนะคะ เริ่มต้นเลยอันแรกเลยเนี่ย ก็คือขั้นตอนในการเตรียม reference โอเคป่ะ คุณจะต้องเตรียม reference ที่มีสององค์ประกอบนี้ องค์ประกอบแรกเลยนะ reference ที่ดีก็คือ ไม่ใช่ reference ที่สวยที่สุดในโลกนะเว้ย ไม่ใช่หารูปผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกแล้วมากางให้หมอดูนะเว้ย โอเคป่ะ reference ที่ดีคือ reference ที่มีเบ้าหน้าคล้ายคลึงกับคุณอยู่แล้ว แต่เป็น reference ที่มีเบ้าหน้าของคุณที่เป็น the best version โอเคป่ะ เหมือนกับอาจารย์ปุ๊กที่เมื่อกี้อาจารย์ปุ๊กให้ดูไงว่า reference ของอาจารย์ตอนมาทำศัลยกรรมที่เกาหลีอาจารย์เลือกคนนี้ คนนี้มาแล้วพอได้ไหมจ๊ะโอเคไหมสาเหตุที่เลือกคนนี้นะ เพราะอะไรรู้ป่ะ สัดส่วนของใบหน้าทุกอย่างของอาจารย์อะหน้าช่วงบน หน้าช่วงกลาง หน้าช่วงล่างอะมันใกล้เคียงกับเขา โอเคป่ะที่รัก มันใกล้เคียงกับเขา โอเคป่ะ คุณต้องเลือกคนที่มีกะโหลกหน้าคล้ายคลึงกับคุณ ถ้าอาจารย์ไม่เอา ref นี้ แล้วอาจารย์ไปเอาพี่อ้ำ คุณว่าชาตินี้จะเหมือนไหม ไม่เหมือน ถูกต้องไหม โอเคป่ะ คุณต้องเลือก ref ที่มีเค้าโครงคล้ายกับคุณในแบบ the best version เพื่อที่จะทำให้คุณเหมือน ref ref นั้นได้ โอเคป่ะ อย่าเลือก ref ที่คุณคิดว่าสวยที่สุดในโลก มันไม่ใช่การ กาง magazine มาแล้วเปิด คนไหนเป็น ผู้หญิงสวยสุดวะ กูจะจิ้มอย่างนี้ มันไม่ใช่จิ้มตามแบบ โอเคป่ะ มันต้อง relate on พื้นฐานของคุณด้วย โอเคป่ะ อันนี้หนึ่งคือการเตรียม reference นี้ องค์ประกอบที่สองของการเตรียม reference คือ เมื่อคุณได้ reference ที่ เป็นคุณใน the best version แล้วเนี่ย หรือเป็นคนที่หน้าคล้ายคลึงกับคุณแล้วเนี่ย ที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย เออ คนเนี้ยเราพอจะไปถึง คุณจะต้องเตรียมภาพเขาในมุมต่างๆ แต่จะต้องเป็นภาพหน้านิ่ง โอเคป่ะ ไม่ใช่ว่า โอ้โห หน้ายิ้มเลย หน้าตรงยิ้ม ยิ้ม หน้าด้านข้างก็ยิ้ม เสยเสยหัวอีก กลางอย่างนี้ เท้าคางไม่ได้ คุณพยายามหารูปเขาเป็นรูปหน้านิ่งหน้าตรง แล้วก็หน้าด้านข้างทุกๆมุม หาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่ต้องเป็นหน้านิ่ง โอเคป่ะ เพราะศัลยกรรมปัจจุบันเราใช้หน้านิ่งเป็นหลัก หน้ายิ้ม ไม่สามารถ control ได้ด้วยการทำศัลยกรรม การทำศัลยกรรมสังเกตดีๆ ระหว่างคุณผ่าตัดคุณหมอจะไม่เคยบอกว่าไหนยิ้มซิ น่าจะเป็นยังไง ฟันจะฟันจะเผยอขึ้นมาแค่ไหน ปากจะเป็นทรงไหนหมอจะไม่เคยพูด เพราะว่ามันไม่สามารถ control หน้ายิ้มได้ โอเคป่ะ การทำศัลยกรรมคือการใช้หน้านิ่งเท่านั้น ใช้แค่หน้ากระพริบตาและลืมตาเท่านั้นให้เหมือนกัน โอเคป่ะ คุณจะต้องใช้เขาหน้านิ่ง และจะต้องเป็นหน้าที่สด ถ้าเป็นหน้าสดจะดีมาก หรือถ้าจะแต่งก็แต่งให้น้อยที่สุด โอเคป่ะ และมุมต่างๆ จะต้องเตรียมมาให้ครบ โอเคป่ะ แบบนี้ และที่สำคัญก็คืออาจารย์เห็นเยอะมากเลยอะ คนไข้ส่วนใหญ่จะเตรียมรูปยิ้มที่ทำผิดนะ เตรียมรูปยิ้มมาหนึ่ง สองเลยก็คือเตรียมรูปที่แต่งหน้าจัดมากรีดอายไลเนอร์หนาเลย แล้วก็มันมีมันมีชั้นตาเหลืออยู่นิดนึง ซึ่งถ้าลักษณะนั้นอะเวลาลบชั้นตาออกแล้วเนี่ย เวลาลบอายไลเนอร์ออกแล้วเนี่ย ชั้นตาจะหนามาก แต่คนไข้บอกว่าหนูอยากได้ชั้นตาบางค่ะ ชั้นตาบางเหมือนในแบบ แต่ในแบบนี่กรีดอายไลเนอร์มาหนาเลยอะ ซึ่ง เวลาลบชั้นตาออกมา มันไม่ใช่ชั้นตาบาง แต่เข้าใจปะ เออ แบบเนี้ยชอบทำผิด แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ชอบทำผิดก็คือ เออ เขาจะ เตรียมรูปยิ้ม เขาจะเอารูปยิ้มมา อันนี้ก็ไม่ถูกต้อง โอเคไหมคะ อย่างเงี้ย ลักษณะเนี้ยห้าม อ่า ต้องเป็นแต่งหน้าอ่อนๆ รูปหน้านิ่ง มุมตรง แล้วก็ออที่สำคัญ อีกอันหนึ่งที่ผิดก็คือ ที่เขาเตรียมกันผิดก็คือ เตรียมรูปมาแต่แม่งไม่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 เคยเป็นคนเดียวกันสักรูปหนึ่งเลยอะ เออคือเตรียมมาหลายรูปเลยอะแล้วก็แบบมันเป็นคนละคนหมดเลยอะมันก็ใช้ไม่ได้ คุณเข้าใจป่ะเพราะว่า คุณจะเอาหน้าหน้าตรงจมูกนี้แต่ด้านด้านข้างเป็นจมูกอีกคนนึงไม่ได้คุณต้องเอาทุกมุมเป็นคนเดียวกันมันจะเป็น reference ที่เป็น the best โอเคป่ะถ้าบางคนนะหนูจะเอาแบบนี้หนูหนูจะเอาแบบนี้ค่ะหน้าด้านจมูกด้านข้างหนูขอเป็นแบบนี้แต่หน้าตรงจมูกหนูขอเป็นแบบนี้มันไม่ได้โอเคป่ะมันไม่มีใครจะสวยทุกมุมอย่างดาราเขาก็มีมุมที่รักเข้าใจเนาะ เออนั่นปากเหรอคะค่ะ ก็ ก็ปากนะคะอืมทีนี้นะคะ อ่าข้อ ข้อสองนะคะ ก็คือสำหรับถ้าคุณอยากหน้าเหมือนดาราหรือ reference ที่คุณเตรียมมานะคะก็คือ สิ่งที่คุณต้องมีคุณจะต้องวิเคราะห์ ให้ถูกต้องเกี่ยวกับรายละเอียดของการทำศัลยกรรมนะคะ เออการวิเคราะห์จะต้องเฉียบคม คือ เมื่อเราได้ reference ที่สวยงามมาแล้ว ที่เราอยากได้มาแล้วใช่ไหมคะ ว่าเนี่ยมันเป็น reference ที่สวยงามและถูกต้องตรงข้อหนึ่งก็คือหน้าเหมือนเราอยู่แล้วเนี่ย เราจะต้องวิเคราะห์ให้ถูกต้องว่าใบหน้าของเราเนี่ยมีส่วนแตกต่างกับเขาตรงไหน และมีเทคนิคการทำศัลยกรรมไหนที่เหมาะ สำหรับเราเพื่อที่จะทำให้ใบหน้าของเราไปถึงฝั่งฝันแบบนั้น ซึ่ง จริงๆอันเนี้ยเหมือนง่ายนะแต่จริงๆแล้วโคตรยากเลย เพราะว่า มนุษย์ทุกคนเวลามองหน้าตัวเองมันมีไบแอด มันมีไบแอดอยู่ลึกๆมันจะวิเคราะห์หน้าตัวเองไม่ขาดแต่เรื่องชาวบ้านอ่ะกูเก่งเคยเห็นไหมเออเวลาเรื่องตัวเองอ่ะอย่างแอดมินตายเงี้ยเขาหนังตาตกเขาคิดว่าเขาจะทำตาสองชั้นแต่จริงๆแล้วเขาต้องดึง Endotine เขามองตัวเองไม่ออกซึ่งไม่แปลกเขาไม่ผิดอย่างตัวอาจารย์ปุ๊กเองเนี่ยอาจารย์ปุ๊กก็เป็นคนที่ วิเคราะห์หน้าตัวเองว่าหน้าคนอื่นมาประมาณ ห้าพัน เคสแต่ตัวเองอ่ะไม่รอด โอเคป่ะต้องถามเพื่อนถามฝูงเพราะเราเพราะเราจะไม่รู้เรื่องเรื่องของตัวเองอ่ะ ผงเข้าตาตัวเองเราเขี่ยไม่ออกต้องให้คนอื่นเขี่ยถูกต้องไหมคะ
อาจจะเพราะว่าเราไม่เคยมองเราจริงๆไงแต่คนอื่นเรามองเราเรามองตัวเองผ่านกระจกใช่ไหมแต่เราจะไม่เห็นตัวเองตรง
จริงๆมันก็กระจกอะไรแต่เรามี bias
จริงเหรอ
เออเรามี bias ด้วยมันเรามี bias ทุกคนมี bias พี่ก็มีพี่ก็มีดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่เป็น specialist จะเป็นหมอก็ได้หรือเป็นอาจารย์ปุ๊กก็ได้ส่งรูปให้อาจารย์ดู
เหมือนครั้งแรกที่อาจารย์มามามาที่จิวเวลรี่แล้วมิสยอบอกว่าหนูอยากเป็นแนวเซ็กซี่ใช่ไหม
ที่บ้านเขียวด้านบน ใช่เหมือนกับที่ครั้งแรกที่อาจารย์มาที่โรงพยาบาลจิวเวลรี่อ่ะ อาจารย์เป็นคนชอบผู้หญิงทรงเซ็กซี่ทรงสวยแบบแซ่บแต่พอมาถึงอ่ะเขาบอกว่าอาจารย์ต้องเป็นคนน่ารัก เชี่ยกูเพิ่งรู้ตัวว่าชาตินี้แม่งชุดแม่งเซ็กซี่แหวกนมมีทั้งตู้ กูเพิ่งรู้ตัวว่ากูต้องเป็นคนน่ารักโอเคป่ะคือเราก็เพิ่งรู้ตัว ว่าเขามองว่าเราน่ารัก เออซึ่ง มันดีจริงๆหลังจากที่เราทำตามเทรนเขาว่าเราจะต้อง follow เป็นผู้หญิงน่ารักเพราะเขาบอกว่าเราสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วตาเรากลมโตอยู่แล้วเป็นธรรมชาติเขาบอกว่า เราไปสวยไม่ได้เราต้องมาน่ารักซึ่งหลังจากนั้นอาจารย์ทำตามเขาอาจารย์ก็ ได้เผยศักยภาพด้านในของตัวเองมากขึ้นโอเคไหมมันคือการที่เราทำอะไรที่มันเหมาะกับเราอ่ะมันจะเสริมฤทธิ์มากกว่าเราทำอะไรที่มันแบบ ขัดต่อสิ่งที่เราเป็นอยู่ตามธรรมชาติโอเคไหมคะดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่สนใจนะว่าเอ้ยเราเหมาะกับแบบไหนวะเราควรจะทำอะไรวะ บอกอาจารย์ถามอาจารย์ได้เลยนะอาจารย์ยินดีตอบคำถามด้วยหัวใจสอบถามมาทางบ้านเขียวด้านบนได้เลยค่ะส่งภาพมาแล้วถามว่าเอ้ยหนูเหมาะเป็นสไตล์ไหนคะแล้วหนูควรจะทำอะไรดีอาจารย์ยินดีตอบคำถามนะไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าจิวเวลรี่นะเราไม่จำเป็นต้องศัลยกรรมเกาหลีจะเป็นศัลยกรรม ตุรกีจีนไทยอะไรก็ได้นะยินดีช่วยโอเคปะคะ อ่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์นะแล้วก็กดติดตามให้กับอาจารย์นะนอกจากนี้เนี่ย ท้ายไลฟ์อีกประมาณไม่เกินสิบนาทีเนี่ย อาจารย์จะแจกของรางวัล ของรางวัลของเรานะคะก็คือ เอ่อตัวนี้ค่ะโลชั่นน้ำหอมโลชั่นน้ำหอมตัวนี้นะคะเป็นสิ่งที่หอมมากเป็นสิ่งที่อาจารย์ใช้ในทุกๆคืนแล้วก็เวลาเราอาบน้ำเสร็จเวลาเราชโลมที่ตัวไปแล้วเนี่ยเวลาเราออกมาจากห้องน้ำเนี่ยแอดมินต่ายทักผู้ทักว่าเฮ้ยทำไมทำอะไรตัวหอมจังเลยมันหอมแบบเหมือนไม่เสแสร้งอ่ะไม่ใช่หอมแบบฉีดน้ำหอม มันหอมมันเหมือนเนื้อกายเราจริงๆโอเคไหมคะอันนี้เราจะแจกให้นะคะอีกสิบนาทีถัดไปสำหรับคนไข้ที่ตอบสำหรับคนที่ตอบคำถามถูกต้องเป็นท่านแรกนะแล้วก็แชร์ไลฟ์ไลฟ์นี้ให้สองครั้งนะโดย capture หน้าจอแชร์เวลาที่แตกต่างกันแม้เพียงหนึ่งนาทีอาจารย์ก็ให้นะคะ ให้เลยค่ะเนี้ยบอกเลยว่าใช้แล้วดีจริงๆเพราะว่าเป็นสิ่งที่อาจารย์ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ อ่ะผ่านไปสองข้อนะก้าวเข้าสู่ข้อที่สามนะคะถ้าถ้าหากว่าคุณอยากทำศัลยกรรมแล้วมีใบหน้าที่เหมือน reference นะสิ่งที่คุณต้องมีองค์ประกอบที่สามก็คือ คุณจะต้องเลือกคุณหมอที่มีฝีมือสไตล์ เดียวกับที่ reference ของคุณเป็น โอเคป่ะ ตรงนี้สำคัญมากเพราะหมอก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการ success ในการผ่าตัดครั้งนี้ของคุณ อาคิดง่ายๆสมมุติว่าคุณอยากหน้าเหมือนดาราเกาหลีอะแต่คุณไปทำศัลยกรรมที่เมืองไทยอะ อาจารย์บอกตรงๆเลยนะว่าโอกาส success มันน้อยถึงแม้ว่าปัจจุบันน่ะ คุณหมอไทยเขาก็มาเรียนศัลยกรรมที่เกาหลีเยอะอาจารย์เข้าใจแต่มันก็ไม่เท่ากับต้นตำรับป่ะ เข้าใจป่ะมันก็ไม่เท่ากับต้นตำรับดังนั้นเนี่ย คุณอยากหน้าเหมือนใครคุณก็ต้องไปทำศัลยกรรมกับหมอที่มีฝีไม้ลายมือที่มีสไตล์แบบนั้น โอเคไหมจ๊ะเข้าใจป่ะคือเราไม่ได้บอกนะว่าหมอไทยดีหมอเกาหลีดีหมออะไรดีเราไม่ได้พูดแต่ว่าอยากหน้าเหมือนใครต้องไปทำสไตล์ที่มันเป็นหมอที่มีลายเส้นแบบนั้นซึ่งลายเส้นหมอเกาหลีกับหมอไทยมันก็ต่างกันที่รักทุกคนเข้าใจเนาะ เอ่อ คือ แต่อย่างไรก็ดีนะ อันนี้ก็เป็นเพียงข้อสามเนี่ยก็ก็เป็นเพียงปัจจัยหนึ่งแต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่า ถ้าข้อหนึ่งข้อสองไม่ผ่านน่ะต่อให้ได้ข้อสามดีอ่ะ ก็ไม่มีประโยชน์เข้าใจปะ สมมุติว่า reference เหมือนอาจารย์ปุ๊กอ่ะอาจารย์ปุ๊กเลือก reference เป็นพี่อ้ำ แล้วอาจารย์ปุ๊ก ได้หมอคนเดียวกับพี่อ้ำ คุณว่าอาจารย์จะเหมือนไหม ชาตินี้ให้ตายตัดหัวไปก็ไม่เหมือน เข้าใจไหมเพราะว่าพื้นฐานมันไม่เหมือนอยู่แล้ว คุณต้องมี reference ที่ดี โอเคไหมคุณต้องมีการวิเคราะห์การทำศัลยกรรมที่ถูกต้อง
คุณณัฐวิทย์
และคุณต้องได้หมอที่ดีด้วย
คุณณัฐวิทย์บอกว่าการเลือกหมอให้ตรง ref นั่นแหละเป็นเรื่องยากมากครับ
ใช่ เป็นเรื่องยาก แต่เราต้องศึกษาดูลายเส้นของหมอแต่ละคน ซึ่งตรงเนี้ย คนที่อยู่โรงพยาบาลมานานเท่านั้นที่จะรู้ ถ้าคนที่อยู่โรงพยาบาลแบบผิวเผินน่ะ จะไม่ค่อยรู้ อย่างโรงพยาบาลจิวเวลรี่เนี่ยลายเส้นของหมอยูกับหมอชินในการทำชั้นตา มันต่างกัน โอเคป่ะ ซึ่งคนที่เห็นมานานน่ะ จะรู้ว่าลายเส้นหมอสองคนเนี้ย มันต่างกัน แต่คนที่ผิวเผินน่ะ ไม่รู้ ก็อาจจะรู้จักแต่ชื่อหมอ ถูกต้องป่ะ เพราะสิ่งนี้ต้องเป็นสิ่งที่อาศัยประสบการณ์การทำงานอยู่กับเขามานานเราถึงจะทราบ มันเป็นข้อมูลเชิงลึก แบบนี้นะคะ อ่า ก็สวัสดีค่ะ คุณ ภัทรดานัยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ อ่า เอาล่ะ ก็เข้าสู่ข้อสุดท้ายนะคะ ของการที่ว่าถ้าหากคุณอยากหน้าเหมือน reference หรือดาราที่เราเตรียมมานะคะ ก็คือข้อสี่ ข้อสี่เนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมนะ แต่เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้ เป็นสิ่งไม่เกี่ยวศัลยกรรม แต่เป็นสิ่งที่คุณละเลยไม่ได้ คือถ้าคุณอยากที่จะเหมือน reference แล้วอ่ะ คุณต้องปฏิบัติตัวแต่งตัวทำลุคให้เหมือน reference ด้วย โอเคไหม ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว แต่งผม แต่งหน้า หรือแม้กระทั่งหุ่นรูปร่าง หรือแม้กระทั่งการรักษาผิว ซึ่งศัลยกรรมไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ cover ตรงนี้ให้กับคุณ คุณต้องเหมือนทั้งหมด สมมุติว่า อ่ะพูดง่ายๆ อย่างตัวอาจารย์ปุ๊กอยากเหมือน reference อันนี้ที่อาจารย์ปุ๊กเคยส่งให้ดู เจ้าเหวย ถูกไหมคะ อย่างนี้ ถูกไหม เขามีผมม้าใช่ไหม อาจารย์ก็ต้องมีผมม้าเหมือนเขา เขาทาปากแดงเห็นไหม อาจารย์ก็ต้องทาปากแดง คือเราต้องทำเขากรีดอายไลเนอร์แบบนี้ เราต้องพยายามกรีด เราต้องพยายามทำให้มันเหมือนเขามากที่สุด โอเคป่ะ มันถึงจะเหมือน เหมือนคุณอยากหน้าเหมือนวอนยองอะ เออ วอนยองเขาเป็นยังไง เขามีหน้าเต็ม เขามีหน้าที่เป็น glow shiny ใช่ไหม แล้วเขาชอบทำขนตาที่เป็นแบบขนตาแบบกระจุกกระจุกกระจุกเป็นแหลมๆอ่ะ แต่เป็นธรรมชาติ คุณก็ต้องทำตามเขา ชอบทา ชอบทา blush on ให้มันกลมๆตรงเนี้ย คุณก็ต้องทำเหมือนเขา โอเคป่ะ แล้วก็เขาจะเป็นคนที่ตัวผอมแต่หน้าเต็ม คุณต้องเหมือนเขา โอเคไหม ถ้าคุณอยากจะเหมือน reference นี่นี่เราหัวข้อคืออยากเหมือน reference นะ โอเคป่ะ บางคนน่ะ เอารูปมาให้อาจารย์ดูอ่ะ มันเป็น เอ่อ ส่วนใหญ่เนี่ย จะ จะมักจะเป็นแบบเนี้ย คือนาง นางแบบนี่คือหน้าผอมแบบ lean เลยอะ ซึ่งการที่เราจะมีหน้า lean เนี่ย ไม่ใช่ว่าคนตัวผอมทุกคนจะมีหน้า lean นะ เหมือนตัวอาจารย์ปุ๊ก อาจารย์ปุ๊กผอมมากเลย คุณดูแขนดิ แขนเล็กเลยเห็นปะ แต่หน้าอาจารย์ปุ๊กอะเต็มตลอดเลย หน้า หน้า หนังหน้าหนา หนังหน้าผิวหนังหน้าหนา ถ้าอยากจะหน้าลีนเหมือนพี่อ้ำทำยังไงก็ไม่เหมือน เข้าใจไหม เพราะว่า มันเปลี่ยนไม่ได้ใช่ปะต่อให้ลดน้ำหนักจนผอมอย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถที่จะหน้าลีนแบบเขาได้ มันมีบางส่วนที่มันศัลยกรรมไม่ได้ คุณต้องเข้าใจว่าส่วนที่ทำศัลยกรรมไม่ได้เนี่ย คุณก็ต้องพยายามที่จะให้เหมือน reference ได้มากที่สุด แอดมินต่ายฟังเข้าใจป่ะ ส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรม
เข้าใจ
เพราะโจทย์ของคุณคือเหมือนใช่ป่ะ ดังนั้นคุณต้องดูดีๆนะ reference เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เลือกได้ แต่จะเหมือนไม่เหมือนมันขึ้นอยู่กับสี่องค์ประกอบนี้ โอเคไหมคุณต้องทำให้เหมือนเขาทั้งหมด
อาจารย์แต่ว่าแอดมินสงสัยอย่างหนึ่งคือในอันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับหัวข้อโดยตรงแต่ว่า
อืม อืม
อาจารย์นึกถึงเอ่อแอดมินนึกถึงลิซ่าที่อาจารย์ที่แอดมินคิดว่าเขามีหน้าตาที่ค่อนข้างน่ารักแต่หลังๆเขาแต่งตัวเซ็กซี่อย่างนี้เราทำได้ไหมอะ
อืม อืม เออ น่ารัก อ้าว มันก็อยู่ที่หุ่นเธอไง ถ้าหุ่นเธอได้มันก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือแต่ว่าเขาหน้าไปทางน่ารักอะเพราะก่อนหน้านั้นในหัวข้อแรกอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ควรมาทางเซ็กซี่แต่ก่อนหน้านั้นจะมีเซ็กซี่แต่อาจารย์แอดมินคิดว่าลิซ่าเขาก็น่ามามีหน้าตาทางน่ารักแต่เขายังไปเซ็กซี่ได้เลย
เออ อืม เฮ้ย แต่เขาไม่ค่อยเว้านมนะ
อ๋อเขาจะแบบ
มันเป็นเซ็กซี่แบบดูกระฉับกระเฉงนะของเขาอ่ะ
อ๋อเข้าใจละ
มันเป็นเซ็กซี่แบบดูกระฉับกระเฉงไง แต่ถ้าเขามาเว้านมแบบมาดอนน่าเลยอ่ะ เขาไม่เหมาะนะ ไม่ดีนะ
อืม
ถูกป่ะ แต่เขาเป็นเซ็กซี่แบบ
เขาเป็นแบบเซ็กซี่เล็กเล็กๆน่ารักใช่ไหม
เออเป็นเซ็กซี่แบบกระฉับกระเฉง แบบว่าเหมือนว่าแบบเหมือนผู้หญิงแบบใส่รัดรูปอ่ะ เขาดูแล้วแบบแบบเหมือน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 แบบ
อ๋อเหมือนผู้หญิงเกาหลีแหละที่ที่ไม่ได้ว้าวอะไรมากมายแต่
เออ เออแต่ถ้ามาแบบมามาแหวกนมเยอะๆเขาก็ไม่สวยอ่ะ
เน้นรัดรูป
เขามันไม่เหมาะกับเขาเลย ถูกป่ะล่ะ
อืม
เออ มันก็ต้องดูถูกไหมคะ แล้วก็อันนี้ก็คือสี่ข้อนี้จบไป แต่สิ่งที่อาจารย์ปุ๊กอยากฝากไว้เลยนะ เป็นสิ่งสุดท้ายนะ ก็คือทุกคนจะต้องเข้าใจก่อนว่าการทำศัลยกรรมในโลกเราอ่ะ ไม่ใช่มีเงินก็สามารถทำให้หน้าเหมือนใครก็ได้ มันเป็นสิ่งที่ยังมีข้อจำกัดอยู่ มันมีบางอย่างบางโครงสร้างที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ ต้องเข้าใจก่อน ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน โอเคป่ะ คืออาจารย์อยากจะจริงๆแล้วอ่ะ หัวข้อไลฟ์วันเนี้ย สิ่งที่สำคัญที่สุดของของอาจารย์ที่อยากมาไลฟ์อยากมาบอกทุกคนก็คือ การที่หน้าเหมือน reference ไม่สำคัญที่สุดหรอก สิ่งที่สำคัญที่สุดว่าการทำศัลยกรรมครั้งนี้เป็นศิลปะในการพัฒนาตัวของคุณเอง ในการให้คุณเข้าสู่ the best version of yourself คุณเข้าใจปะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของคุณ มันถึงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณ คุณอย่าไปวัดว่า เฮ้ย ถ้าหน้ากูยังไม่เหมือนลิซ่า กูไม่สวยสักที ไม่ใช่ โอเคป่ะ คุณควรจะสวยด้วยเบ้าหน้าที่พ่อแม่ให้มาแต่สามารถแต่งด้วยศัลยกรรมได้มากที่สุด โอเคป่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณดูสวยที่สุด เพราะทุกคนทำศัลยกรรมเพราะอะไร เราอยากสวย แต่คุณอย่าไปแบบว่าเหมือนคลั่งลัทธิว่ากูต้องหน้าเหมือนลิซ่าเป๊ะๆ เพราะทำแบบนั้นน่ะคุณจะไม่ได้สวย โอเคไหม คุณอาจจะเหมือนแต่คุณอาจจะไม่สวย เออ แบบนี้ ซึ่งหรืออาจจะจบด้วยว่าไม่เหมือนเลยก็ได้ ถ้าถ้ามันไม่มีความเหมือนเลยนะ ดังนั้นอาจารย์แนะนำว่าอยากจะให้แบบ เอ่ออย่าไปวัดว่าตัวเองเหมือนใครแต่วัดว่าเราสวยที่สุดในแบบที่เราเป็นแล้ววัดที่ความสุขของเราก็พอแบบนี้นะคะเอาล่ะอันนี้ก็จบไปสำหรับไลฟ์ไลฟ์นี้นะคะอาจารย์ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ก็จะมาเอ่อทำการแจกของรางวัลให้กับทุกคนนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่แจกนะคะในวันนี้ก็คือโลชั่นน้ำหอมนะที่อาจารย์ปุ๊กใช้ทุกวัน ตัวนี้อาบน้ำเสร็จแล้วทานะคะจะได้กลิ่นที่สดชื่นแล้วก็กลิ่นหอมที่อบอวลติดร่างกายของคุณค่ะ สำหรับใครที่อยากได้นะคะกติกาง่ายๆนะคะก็คือแชร์ไลฟ์ของเราสองครั้งในตอนนี้เลยนะ แล้ว capture หน้าจอแชร์ที่แตกต่างกันแม้เพียงหนึ่งนาทีนะอาจารย์ก็จะให้ แคปตอนนี้ได้เลยนะคะแคป ต่างกันหนึ่งนาทีแล้วก็ส่งมาทาง inbox ได้เลยค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะคิดคำถามนะคะอ่ะแอดมินตายคิดคำถามให้หน่อย
แอดมินขอใช้คำถามครั้งที่แล้วแต่ว่าเอาเอาคำตอบวันนี้นะ
อ่า
คืออุณหภูมิที่เกาหลีตอนนี้เท่าไหร่
เออได้คำถามเหมือนสัปดาห์ที่แล้วแต่แต่ขอเป็นเป็นวันนี้นะคะเดามาได้เลยนะคะว่าอุณหภูมิที่เกาหลีตอนนี้เท่าไหร่นะคะมีคนเดาถูกไหมเอ่ย มีคนเดาถูกไหมเอ่ย มีคนมีคนเดาถูกไหมเอ่ย เดามาได้เลยค่ะสามสิบห้าแอดมินตายถูกไหม
เป๊ะโอ้โหเช็คจากไหนวะเนี่ยอ่ะอ่ะนี่นี่นี่เอาอันนี้ไปเพราะว่า
โอ้ยได้ไง
อันนี้มีรูปแอดมินติดอยู่นะ
เก่งมากเก่งมากสามสิบห้าคุณปีใหม่ได้ไปแล้วโอเค เราจะส่งให้คุณปีใหม่นะเดี๋ยวอาจจะได้อีกสองอาทิตย์เพราะว่าจะให้น้องเขาหิ้วกลับเพราะน้องกำลังจะมานะคะขอบคุณมากเลยนะคะคุณปีใหม่แชร์หรือยังฝากแชร์ให้พี่ปุ๊กด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมของทุกท่านนะคะดีใจมากๆเลยค่ะที่ทุกท่านมารับชมนะคะแล้วก็คิดถึงคุณปีใหม่มากๆเลยค่ะคุณปีใหม่มาเกาหลีเมื่อไหร่บอกอาจารย์ปุ๊กได้เลยนะคะอยากเจอสักครั้งหนึ่งโอเคไหมอ่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์ปุ๊กขอบคุณมากเลยนะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปุ๊กไปก่อนนะคะเจอกันสัปดาห์หน้าแต่อาจจะไม่ใช่วันเสาร์นะจะเป็นวันธรรมดาแล้วนะคะบ๊ายบาย